เราว่าเราท้องอ่ะ
อ๋ออยู่นี่โอเค เราคืนก่อนนะขอบคุณมาก
ท้อง
What ไปท้อง
ก็นาย
เดี๋ยวนะ
แอบทำอะไร
เซนครับ Official.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไมกี้คนเดิมชิบหายแล้วนะวันนี้เราก็มาอยู่ในรายการแกล้งเพื่อนจีบเพื่อนแล้วก็ตะลุตุปิเพื่อนนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมได้ทำการเตรียมน้องมาตัวหนึ่งนะครับเป็นน้องแมงมุมสาวสวยจากเมืองเหนือลงใต้นะครับผมนะโปรโมทเพลงก็มาเว้ยวันนี้ผมได้ทำการเตรียมน้องเข้ามาเล่นด้วยแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อตรงทางตรงแท็บหมดทุกอย่างอ่ะก็คือถ้าเขากดแท็บก็คือเขาจะไม่เห็นผมนะครับเพราะว่าผมปิดไว้โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนก็ที่สำคัญอย่าลืมเมนว่า FC Mikey นะครับอยากให้ทำตัวไหนอีกก็เมนกันได้เยอะๆนะครับไปรับชมตอนจีบกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมทำการขอเดินวนในหมู่บ้านก่อนนะครับทำแบบว่าเป็นไอ้เขาเรียกนะม็อบปกติเลยนะครับแบบ monster ทั่วไปครับผม
เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะอยู่ผมพลแขกผมชื่อคิวโซฮาซัตนะครับผมก็วันนี้เราจะมา
ใช่เหรอครับ แหมทุกคนเดี๋ยวเราต้องเข้าไปแวะเวียนเขาหน่อย
เล่น Minecraft ที่เต็มไปด้วยโลกอนิเมะนะ
เจน
โหทุกคนดูดิเป็นไง anime girl ไหมอะ
แต่ว่า anime girl มันเยอะมากอ่ะไม่รู้เขาจะเลือกผมหรือเปล่านะ
โอ้โหคือแบบ มันคือ mod อะไรก็ไม่ก็วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยอุ้ยมีผึ้งอุ้ยผึ้ง
ถ้าเขาไม่เลือกผมนี่คือจบเลยนะ เดี๋ยว เฮ้ยเขา
ทุกคนดูผึ้งดิ
เจอผึ้งอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าแล้ว
โอ้โหผึ้งแต่งตัวโคตรเซ็กซี่อะ
เฮ้ยเห็นไหมเขาชอบคนอื่นอ่ะเฮ้ยเราก็น่ารักนะเว้ยดูดีทุกคนดูน้องน่ารักไหม
โอ้ โห ต่ำจังเลยเรา ฮะเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ยเป็นแมงมุมที่โอ้โห โคตรสวยอะทุกคนอุ้ยไต่กันด้วย
ปีนดิปีนได้ด้วย
เดี๋ยวไปถามชื่อดีกว่าไม่รู้ว่าจะตอบหรือเปล่านะครับ
นาย
โอเคถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นายเป็นใครนี่ผมถามนายเป็นใคร
เฮ้ยเขาเขียนมาด้วยนายเป็นใครผมต้องเขียนมาเนี่ยฉันเป็นผู้กล้าไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยผู้กล้าเข้ามาว่ะเฮ้ย
ผมคนธรรมดาครับแล้วคุณล่ะ เขาหายไปไหนแล้วอะข้างบนอ๋อเขากลัวแล้วน่าจะเป็นกลัวนะครับแต่เขา
ใช่ผมต้องแกล้งเขาแกล้งกลัวนะ
ไว้ผมโอ้โหแต่ตรงนี้ก็มีเอวหรอมีเอวด้วยแต่
แค่ monster ธรรมดาฉันก็แค่
ชอบ
monster ธรรมดาก่อน
ไอ้นั่นอะผมม้าเหรอไว้ผมแบบ ไว้มัดผมม้าอะไรสักอย่างนะครับธรรมดาเหรอเป็นแมงมุมเนี่ยนะมนุษย์แมงมุมที่เป็นผู้หญิง โอ้โหกระโดดได้ด้วยอะไรเนี่ยสไปเดอร์แมนมาเนี่ย
จืบ Spider Girl ครับผมนายมาทำอะไรที่นี่ดีกว่าผมนายมาทำ
โอ้ไม่น่าใช่นะครับอาจจะเป็นแมงมุมที่แบบพิเศษอุ้ยตรงนี้มีเพชรด้วยทุกคนว้าว
อะไรที่นี่ เหรอ
ขอบคุณสำหรับเพชรครับ
โอ้เขาเจอเพชรเหรอเดี๋ยวผมต้องให้ของเขาละ
โอ้ยแบบ roleplay เลยอะทุกคนโลแชทอุ้ย ตามขึ้นไปเลยแล้วกัน
ชิบหายแล้วผมกลัวผมต้องแกล้งเอาไปก่อน
ชืบ เฮ้ยอย่าหนีเราสิโอ้โหกระโดดเรากระโดดตามนะเรามาฆ่ามังกรไหมอะมาฆ่ามังกร พอจะช่วยได้ไหม
ช่วยได้สิ
เราน่าจะให้แบบเป็นผู้ติดตามเราได้นะครับ
นี่ทุกคน ได้สิ
ช่วยได้สิร้องไห้ทำไมอะ
<laughs> ไม่ได้ร้องเว้ยก็แค่ทำหน้าแบบ
เจ้าร้องไห้ทำไม
ไม่ได้
คือเขาทำแบบร้องไห้อะคือแบบโอ้โหเราไม่อยากให้ผู้หญิงต้องร้องไห้ไม่ได้ร้องซะหน่อยเอ้าก็ทำแบบหน้าร้องไห้ไงเหรอแล้ว
ร้องซะหน่อย นี่ นายเป็นคนดีเหรอ
น่าจะได้ยินนะทุกคนรู้สึกเขาจะได้ยินใช่ไหม
นาย เป็นคนดีเหรอ
อยู่ใกล้ขนาดนี้น่าจะได้ยินแหละนายเป็นคนดีเหรอใช่สิเป็นคนดีเหรอ <laughs> มึงลอยได้
ก็เราโดน
ใช่สิเราเป็นคนดีไง
ผู้ชาย คนเก่า
ถ้าไม่เป็นคนดีเราไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกโถ
หลอกมาเอ้ย
ก็เราโดนผู้ชายคนเก่าหลอกมาเอาอันนี้ร้องไห้แล้วโอ้โหไม่เป็นไรนะครับคนนี้จะไม่เป็นคนที่หลอกหรอกครับ
เย้
ผู้ชายก็อย่างเงี้ยแหละนะอย่าเศร้าไปเลยผมนี่ก็โดนผู้หญิงหลอกมานะ
เธอชื่ออะไรดีกว่า
หลอกมาเยอะด้วย
ชื่ออะไรเหรอ
หรือชื่ออะไรหรอ ผมลืมบอกนะชื่อคิวชื่อคิวแล้วเจ้าล่ะชื่ออะไรชื่ออะไรหรอเจ้าแมงมุมไกลนะครับ
ฉันไม่มีชื่อ
เขาน่าจะได้ยินแล้วนะฉันมีชื่อ
เอาเดี๋ยว
นี่ชื่อแล้วว่าให้เรียกแมงมุมนี่ก็แปลกๆนะ
นายตั้งให้ได้ไหม
คิดก่อน ชื่ออะไรดีชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี
นี่นายตั้งให้ได้ไหม
แน่นอนอยู่แล้วขอคิดก่อนชื่ออะไรดีอ่ะ คิดไม่ออกเหมือนกัน เรียกสั้นๆว่าเซเลสเทียแล้วกันนะเซเลสเทียเอ้ย
เซเลสเทียโอ้ไม่สั้นเลยนะไม่สั้นเลย
โคตรเท่นะเหมาะมากเลยกับแมงมุมเป็นเซเลสเทียน่ารักมากโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วเป็นไงล่ะ
นี่เดี๋ยวมันเขินด้วยเขินนี่
โอ้ยเขินทำไมอ่ะอย่าเขินดินี่ก็เขินนะเนี่ย
นี่เอาไปเห็นไหมเนี่ย
โย อู้ วาง อ้าว วางแล้วก็ต้องทุบเหรอโอ้โห what the เบสล็อกมันด้วย
นี่ผมมีอีกผมมีอีกผมมีอีก
Merry Christmas มันยังไม่ถึงคริสต์มาสเลยนะโอ้ยโอ้ยอะไรอีกกองหนึ่ง โอ้โห โอเคทุกคนน่าจะได้แล้วครับขอบคุณมากเลยโอ้โห
ที่มา ช่วยตั้งชื่อเราแล้วกันนะชื่อเรา
ช่างเป็นคุณเซเลสเทียที่ใจดีของขวัญสำหรับที่มาช่วยตั้งชื่อเราโอ้โหแค่ตั้งชื่อให้ก็ให้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็นายมันน่ารักนี
ช่างเป็น่แมงมุมที่แสนใจดีนะ
ไง ก็นายมันน่ารักไว้ทุกคนเราต้องเล่นตามน้ำเข้าไป
เอาละโอ้ย ก็นายมันน่ารักอุ้ยชมเราทำไมนั้นเราเขินนะ
โอเคทุกคนผมต้องกล้าเดินกับเขานะครับเพราะว่าแบบเราเริ่มต้องเราต้องไม่กลัว
โอเค เราว่าเราต้องหาอาหารโอ้ยตกใจหมดเลยอะไรว่าไงโอ้มีการจะกอดด้วยเมื่อกี้ทำท่ากอดเราโอ้โหอาหารเยอะแยะ
ผมลองถามนายมีที่นอนหรือยังที่นอนหรือยัง
บอกเลยว่าอิ่มชาติหน้านะครับ นายมีที่นอนหรือยังน่าจะยังนะก็หาที่นอนอยู่หาที่นอนแบบ อันนี้บ้าน NPC โอ้ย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 ใจเย็นนะ
ผมต้องขึ้นบนนี้ผมต้องนอนบน
โอ้นอนบนหลังคาเหรอ
นี่
โหนอนดูดาวด้วย
นอนตรงนี้เลย
โอ้ยนอนเตียงใกล้วันแรกเลยเหรอ
เป็นไงโคตร โคตรฟินปะโอ้โห
โห ช่างเป็นอะไรที่โรแมนติกแล้วกันเขินโอ้ยโอ้ยมี monster โอ้โห
มอนเตอร์นอนไม่ได้ว่ะ
หวัดนะหวัดดีอย่ามาขัดความสุขเราสิไปนอนกันดีกว่า
ความสุขก็มาเว้ยมาครับนอนไปก่อนนะคืนนะครับ
อย่างเงี้ยนะผม เอาล่ะอุ้ยมีมิโนทอร์ด้วยอ่ะ มานี่ก่อนสิ ดูสิอุ้ย
นี่เลยผมทำการเอาลูกน้องผมออกมาแล้วผมก็สามารถขี่เขาได้ด้วยนะฮะนี่ผมจะให้เขาอีกตัวนึง
โอ้ ลูกเซเลส what โอ้ลูกของคุณเซเลสเทียนะ
เฮ้ยไม่
ผมน่าจะนั่งไม่ได้นะ
ได
เอานั่งได้ด้ว้ยเฮ้ย
เป็นไงเย็ดเค
โคตรเท่
มาดิ ดิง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 
ดูดิมิโนทอร์
ดิงดิงดิง
โคตรเท่เลยทุกคนแต่ตอนนี้เราได้แมงมุมมาก็ดีแล้วนะครับ
นี่คือสัตว์เลี้ยงของผมสามารถเพิ่มเลเวลตัวเองได้ด้วยนะครับ
โอ้โคตรเท่เลยอะ มันแบบเท่มากเลยอะว่าไงอุ้ยของขวัญ ชึบต้องวาง ชึบ
นี
โอ้โห
่ ปืนพร้อมยิงพร้อมใส่
เปียวปืนมันจากไหนเนี่ยเซเลสเทีย
อุ้ยเดี๋ยวสัตว์ เลี้ยงผมเขาไม่เอาจัดอ่ะทุกคนดูดิ
อุ้ยเซเลสเทียใจเย็นสิ
ขอบคุณจ้าบขอบคุณค่ะ
ทำบางอาจทำลูกเซเลสเทียใช่ไหม
โอเค
โอ้ผมจะตายจริงนะเนี่ย
ผมคิดว่า จะตายเหรอเอาเดี๋ยวผมต้องให้เขากินก่อน
ฟึบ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 โอ้โห
2 อันนะเพื่อความเนียน
เอาล่ะเสร็จโอ้ขอบคุณมากแล้วเธอไม่มีชุดเกราะเลยเธอไม่มีชุดเกราะแบบนี้ไม่ได้เธอจะตายเอานะ
เอาอะไรอีกดิ ไม่เป็ นไรก่อนนไม่เป็นไร
อย่างน้อยก็ใส่ไว้อย่างดีไม่เป็นไรอ้าวไม่เป็นไรเหรองั้นครับชุดสำรองไว้แล้วกันเผื่อเธอเป็นอะไรขึ้นมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เย้อันนี้มันใส่ใจเก่งว่ะเฮ้ย
นะ โห แถวนี้มันน่าสร้างบ้านเรามาสร้างบ้านอยู่ด้วยกันไหม
ได้เลยผมบอกว่าได้เลยแล้วก็น่าเขินหน่อยดีกว่า
หาที่สร้างบ้านเลยอยากได้ที่ไหนเดี๋ยวช่วย
ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยตรงนี้สวยนะ
ได้ไม้มาเยอะเลย
ตรงนี้ก็ดีนะ
ตรงนี้ก็ดีนะโอเคงั้นตรงนี้ละกัน น่าจะพอแล้วครับ เราไม่ต้องเอาบ้านใหญ่มากนะอยู่กันสองคน
โอเคระหว่างนี้นะผมจะทำการ
เอาละ
วิ่งไปตรงนู้นไกลๆนะครับเพื่อไปทำการไปวางลูกตา Ender นะครับเดี๋ยว
ชึบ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  อ้าวว่าแต่เขาไปไหนเนี่ย
ฉันมานะ
ผมไม่รู้เขาไปไหนลองตามไปฉันมาแล้วอ้าวเขาหายไปไหนเราก็ไม่รู้ครับทุกคน
ฉันมานะ ให้เขาสร้างบ้านไปก่อนนะครับผมจะทำ
ไม่เป็นไรครับเราสร้างบ้านให้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้มีเมืองอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ
ชึบชึบชึบ คนเดียวจะไหวแล้วเนี่ย
ไม่ได้นี่หว่ามันต้องแบบตรงกันชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วตีขอกลับไปก่อนทุกคนขอกลับไปก่อนนะ
เฮ้ย หลังเจ้า อ๋อตกใจหมดเลยเห็น
<laughs> ขอทดสอบพลังหน่อย
อะไรอ่ะ ขอทดสอบพลังโอ้ได้เลยโอ้ย what the
อย่า <laughs> หายไปหมดเลย
ไม่น่าเรียกว่าทดสอบสักเท่าไหร่เลยมันหายไปหมดเลยโอ้ย
<laughs>
ว่า
อย่า
เรื่องยุ่งยากเลย ไปเลยพี่
ไม่น่าจะเป็นอะไรโหเขาสร้างใหญ่มากอ่ะ
อะไรเนี่ยถ้าเราทำอะไรไม่ถูกใจผมอาจจะโดนปล่อยโดยสารสีเขียวนั่นนะฮะเฮ้ย
หยอกเล่นนะ
ผมได้เสียงเหมือนนาฬิกาปลุกนะครับน่าจะเป็นนาฬิกาปลุกอย่าคิดมากนะเฮ้ยเดี๋ยวเราว่าเราค่อยมาสร้างต่อเถอะเราไปตีมังกรกันด้วยละ
<laughs> อย่าตีมังกรขนาดนั้นเลย
เราอยากฆ่ามังกรแล้วด้วยอะเทีย
ถ้าอย่างนั้นเอานี่ไปเลยทุกคนยังไงนั่นเหรอ
เราจะไปตีมังกรยังไงดี เราไม่มีที่ไปเราว่าเราต้องตามหาโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้
แต่เรามีนะ
my god
เจ้าของคนเก่าเขาทิ้ง
นี่ทุกคนมา ขอบคุณมากเราสร้างกลางบ้านเลยแล้วกันนะเผื่อคิดถึงวันไหนเราค่อยเดี๋ยวนะเจ้าเคยมีเจ้าของเลยเหรออย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคยคนเคยมีเจ้าของอ๋อเออใช่ขอโทษขอโทษ
เอาไว้ นี่เขาทิ้งเอาไว้ด้วย ก็ฉันโดนทิ้ง
ไม่ต้องร้องล่ะขอบคุณมากครับโอเค พร้อมหรือยังน่าจะพร้อมแล้วแหละ
พร้อมแล้
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
ว เล็กโกเล็กโกเล็กโก
กินในนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูนำทางให้เอ้ยเอาโอ้โหกระโดดมาพร้อมกันด้วย
ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนนะ
เดี๋ยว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 
<laughs> ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้อันนี้อะไรอ่ะนี่มังกรเหรอ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อุ้ยในโลกนี้โหดมากเลย เซเลสเทีย โลกนี้โหด
ทุกคนครับพวกนี้โหดจริง เดี๋ยวจะช่วยรอมาหน่อย โอเค
แต่ว่าแต่เซเลสเทียโหดกว่า
แกเอานี่ไป
มาแล้วมาแล้วแกเอานี่ไปไหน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 แก
เร็วๆใส่ด่วนเลย
อะไรอ่ะ
บิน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 หนี
เฮ้ยขอบคุณมากโหเท่านี้แหละ
โอเคผมขอฆ่ามังกรก่อน
โหโหโหก่อนการ combo ที่สุดยอดนะครับโอ้ยมันจะตายแล้วโอ้ย
นี่ นี่โคตรแรงผมบอกเลยสไนอ่ะ
เรา รีบขอบคุณมากเซเลสเทียจัดการเลยได้ไหมอะเราว่าเราต้องรีบก่อนนะครับโอ้โหเซเลสเทียมันจัดการไปครึ่งหลอดละเซเลสเทียนายเกินไปไม่ใช่นายเธอเกินไปละเซเลสเทียใจเย็นนะ
จัดการเหรองั้นก็ได้เล ย <laughs> นายเฉยเลย เอาที่เหลือก็ฝากด้วยนะ
โอเคฆ่าเลยแล้วกัน
ฝากด้วยละกัน
นี่เรียบร้อยอ้าวเซ้เลสเทียได้
เย เก่งมากเลยผมบอกเก่งมากเลยเก่งมาเลยฮะเก่งมาเลยใช่เก่งมาเลย
อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ไม่ต้องชมถ้าไม่ได้เซเลสเทียนี่ก็แย่เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาอ่านผิด
โอ้โหได้แล้วทุกคนเราฆ่าได้แล้วครับไปกลับบ้านกันดีกว่าเซเลสเทียลงมาแล้วใช่ไหมโอเค
ทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละ
ไม่โอ้เราเอาของคืนก่อนแล้ว
เดี๋ยวขอแกล้งเขาหน่อย
jetpack หายไปไหนแล้ว
เราว่าเราท้องอ่ะ
อ๋ออยู่นี่โอเค เราคืนก่อนนะขอบคุณมาก
ท้อง
What ไอ้ท้อง
ก็นาย
เดี๋ยวนะ
แอบทำอะไรเรา
ใจเย็นนะ
ไม่ใช่เหรอ
ไหนลองพูดมาสิเกิดอะไรขึ้นอ้าว ไปแล้ว ขึ้นมาก่อน ไปแล้วขอขึ้นมาหน่อยสิ
ดูแลลูกของเราด้วย
โอเคได้เลยเราจะเป็นผู้ชายที่เติมเต็มในชีวิตของเธอเองเฮ้ยพูดอะไรเนี่ยเขินแล้วเนี่ยแมงมุมมันคุยได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย
ลูกดีใจลูกดีใจ
อันนี้ไม่น่าใช่ลูกของเรา
ลูกดีใจเห็นหน้าพ่อเห็นหน้าพ่อ
ลูกดีใจอ๋ออันนี้คือลูกเหรอ อ๋อเราได้ฆ่ามังกรแล้วเราน่าจะจบ happy ending แล้วล่ะเอ้ยไม่นะไม่นะไม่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 อย่าเด็ดขาดนะลูกพ่อทำไมเธอไม่ไปเจอลูกหน่อยล่ะเออโอเคก็ได้โอ้ย
ไม่ไปเจอลูกหน่อยล่ะ
หวัดดีโอ้ย ตีแรงมาก ได้ใครมาน่าจะได้คุณสไปเดอร์เซเลเทียมานะ
โอเคผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กด
โอ้ย โหสตาร์
love นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามช่องคิวด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำแนวนี้อีกก็บอกกันได้นะครับก็
อะไรเนี่ย อ้าว หายไปแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเราปิดคลิปแล้วเนาะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไปตีมังกรนั่นแหละ